เหยื่อไก่ของเรานะ อันนี้ก็หมักให้มันมีกลิ่นนิดนึงพี่น้องเป็นเหยื่อรอปู บ่พี่น้องเห็นงามปูบ่โอ้ อึ๊บนี่โอ้ตัวใหญ่พี่น้องเบิ่งคลิปหน่อยเบิ่งดู เอ๊บโอ้เรียบร้อย
ก็
เรียบร้อย
บ่ค่อยซีนเลย
เรียบร้อย ง่ายเลยทุกคน
ได้
นี่มือพี่น้อง ประมาณ2กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเมื่อสุผู้สุขเด้อพี่น้องตอนนี้ก็อาจจะได้ยินแต่เสียงน้ำไหลนะเพราะว่าหมอพิมพ์อยู่ กลางลำห้วยพี่น้อง มื้อนี้เราจะพาพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนไป หา สัตว์น้ำที่ว่าสัตว์ขึ้นบกข้างน้ำแหละที่ว่าค่อนข้างจะหายากเลยแต่ว่ามื้อนี้บ่าวพิมพ์มีสูตรเด็ดที่ว่าจะได้ไปเอามันพี่น้อง นั่นก็คือปูหินนะ เป็นปูที่ว่ามีมันเยอะแซ่บอร่อยเลยแหละอยู่ที่บ้านเขาว่าพิมพ์ราคาค่อนข้างจะแพงเลยนะเดี๋ยวมื้อนี้เรามาลุ้นกันว่าเราสิได้หรือบ่ตอนนี้ก็เกี่ยมอุปกรณ์อยู่พี่น้องซึ่งว่าเราจะใส่ก็คือเป็นเนื้อไก่นะเป็นเนื้อไก่ที่ว่าพิมพ์หมักเป็นสูตรของว่าพิมพ์นี่แหละ บ่ฮู้ว่าจะได้กี่ตัว แล้วก็สูตรนี้จะได้พ้นหรือบ่นะรอท้าติดตามกันครับพี่น้องครับก็จะไปเบิ่งคลิปกัน5ปู5ปลาของเราก็ฝากพ่อแม่พี่น้องทุกคนกดติดตามให้ซ่องเซียนลาวบ่าวพิมพ์หน่อยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปพี่น้องไป เดี๋ยวตอนนี้เราก็ให้เด็กๆไปทำหน่อยไปใส่ท่าพี่น้อง กับดักปู กับดักโดยเหยื่อไก่นะ นี่พี่น้องเหยื่อไก่ของเรานะ อันนี้ก็หมักให้มันมีกลิ่นนิดนึงพี่น้องเป็นเหยื่อรอปู ปูหินมันจะชอบกินเนื้อไก่พี่น้อง
ได้กินแล้ว
ประมาณนี้ครับ แต่ว่าเราก็จะใส่ส้นนี้ที่ปักเข้าไปในดินนะแล้วก็ให้เหยื่อมันอยู่พ้นหน้าดินประมาณนี้พี่น้อง ปูก็จะเข้ามากินมาตอมเฮ้ ไปพี่น้องไปกันต่อ เหยื่อของเราตัวนี้ก็พร้อมอีกตึมละสุดท้ายแล้วพี่น้อง เอามาลุ้นว่าได้กี่ตัวนะวันนี้นะ ตอนนี้ก็กับดักของเราเรียบร้อยแล้วพี่น้องรอปูเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกัน ไปดูปูอีกพี่น้อง วันนี้ก็มีขนม่านมาด้วยนะ ซะ
นี่ พี่นะตู่ล่างเครื่องเนี่ย
โอ้พี่น้องกำลังดึงเลยพี่น้องเดี๋ยวถ่ายให้ทุกคนดูนะ บอกพี่น้องเห็นงามปูป่ะโอ้ อุ๊บอุ๊บ โอ้บทันพี่น้อง โอ้เอาบทันเอาบทัน เบอร์ นี่ได้อีกแล้วพี่น้อง โอ้มันจะไซส์แบบพอดีเลยนะทุกคน
แซลมอนคนนี้มาก
เมื่อกี้มันกินแล้วเราจับบทันพี่น้องมันอยู่ในรู รอลุ้นรอลุ้น เรื่องมันก็อยู่ตามน้ำตื้นๆนี่เยอะเลยพี่น้อง เดี๋ยวเอาปูไปใส่ท่งก่อนทุกคน มาแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้วเดี๋ยวไก่ก่อนนะไก่ก่อน ทุกคน เดี๋ยวตอนนี้ปูกำลังกินเหยื่อพี่น้องเดี๋ยวรอห้าแล้วมันออกมานอกกว่านี้นะ เราจะคุบเอาเลย โบกมาเลยทุกคน อึ๊บนี่ มันงานก่อนที่เห็นไหมมันไอจับแต่งามมันไป เรียบร้อยพี่น้อง เรียบร้อย
โดนง่ายบนง่ายบน
หมานเกิน
มามาเอามานี่ กูรู้แล้วกล่องกู
เอาแล้วพี่น้องม่านแล้วเด้อ ปูนำกันแห้งแห้ง ปูหินตัวใหญ่มากพี่น้องครับ ไอมอนม่านแล้วเด้อโอ้ตัวใหญ่พี่น้องเบิ่งคลิปหน่อยเบิ่งเด้อ
พลิกเดี๋ยวได้เหมือนกันนี้มั้ย
ว้า วอันนี้มันเหยื่อไก่หมักของเรานะมีกินเหม็นๆนิดนึงพี่น้อง เอาไปใส่ถุงอาร์ตไปถุงมาไหมปูมาแล้วมาแล้วพี่น้องอันนี้เป็นปูหินที่ว่าอยู่ห้วยนะ ห้วยที่แบบนำไล่แบบค่อนข้างแห้งเลย
แล้วตัวใหญ่
เหยื่อไก่หมักของเรานี่ ระวังตกเด้อมันก็ซอยเป็นซิมแล้วสิเราก็ จะใส่ไม้นะทุกคน
จนพวกอาจับเนี่ย
ใส่ไม้ในเสียบเนื้อเสียบเนื้อเสียบเสียบเนื้อ
กล้าตัวเสียเขา
เสียบเนื้อไก่
ใหญ่
แล้วก็ไปปักตามริมน้ำนี้พี่น้อง อาดฮัดเด้อมัดเข้าดีๆเอานั้นมัดตึมขึ้นมาถึงพี่ มัดเกลียวท่านอีก รอลุ้นกันพี่น้องว่าจะได้กี่ตัวนะวันนี้นะ <laughs> มาล่าปูหินกันพี่น้องอยู่ที่ภาคเหนือนะคนนะของประเทศลาวนะก็คืออยู่หลวงพระบางนั่นเองพี่น้อง มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วเจ้ามอนได้อีกแล้ว กัดมือกัด <laughs> เอามาบกไปก่อนมาบกไปก่อน <laughs> ปูกัดมือพี่น้องโอ้โหเบิ่งหยุดดู โอ้ตัวใหญ่นะทุกคน ไอ้ทุ่งไหม โอ้ตัวใหญ่เด้อพี่น้องนี่3ตัวแล้วแป๊บเดียว เอาแล้ว อ่ะ ดูถ่ายดูหาท่องเอาดูหาท่องเอา นี่พี่น้องได้3ตัวแล้วตัวใหญ่แหงตัวใหญ่แหง มัดแน่นๆเกี่ยวไว้ นะ ถือว่ามื้อนี้ก็สุดยอดพี่น้องได้ของดีจากธรรมชาตินะก็คือปูพี่น้องเป็นปูที่ว่าแซ่บที่สุดแหละที่ว่า เราเคยกินมาแล้วก็เป็นปูที่ว่าหลายๆคนอยากกินนะอยากได้ไปทำอาหารพี่น้อง ปึ๊บเอาอีกแล้วพี่น้องเอาอีกแล้ว ปึ๊บ เดี๋ยวตัวใหญ่นะทุกคน เดี๋ยว
โอ้มัน
เข้าไปแล้วเข้าไปแล้ว
ลากกินเขา
อ๋อมันดึงซีนเข้าไปพี่น้อง
ลากกินเข้าไป
พยายามมันเดี๋ยวมันออกมา มันดึงเนื้อไก่ของเขาเข้าไปในหูพี่น้อง โอ้เดี๋ยวนี้เป็นตัวดึงทุกคน ตัวนี้กินแล้ววะ อ๋อคุณอ่ะ พี่น้องเห็นไหมมันดึงจนอันนั้น น้ำข้นเลยครับพี่น้อง โอ้โหเห็นเนื้อไก่ป่ะทุกคน มันกำลังดึงเนื้อไก่เข้าไป เอามันจับดู ไอ้จกเอาไปพายเด้อ
อ๋อนี่งาม นี่งาม
โอ้ได้พี่น้องได้จับทึกโตแล้ว
ได้นะ
โอ้ตัวใหญ่เลยทุกคน
ได้
นี่มือพี่น้อง มาพี่ ปูนี่มือปูนี่มือไปเสียเอาลงนี่เนี่ย ปล่อยไป โอ้ยทุกคน
คือควายเลย
ปูดีมือ คุ้มแล้วคุ้มแล้วถึงจะเจ็บตัวกันแรกมาโดยความ แซ่บอร่อย ตัวใหญ่แห้งตัวนี้
ใส่ใส่ใส่ เอามาไหม
ยอดเอาไปใส่ไว้ อย่ามัด อันหูนึงนี้มันมีประมาณจากตัวปะ
เอา
หูเลย
ผมพักก่อน
โอ้ นี่มือพี่น้อยป่ะจนซ้ำเลือดนะ เจ็บแห้งเจ็บแห้ง แต่ก็คุ้มแต่ก็คุ้ม อ่ะใส่กันต่อทุกคน แต่ว่าม่านเลยแหละมือนี้ ไปพี่น้อง ปู่น่าจะกินตัวนั้นแล้วเพราะว่า ไม้ที่เขาเสียบไว้มันดินนะ เดี๋ยวว่าพิมจะไปถ่ายทุกคนดู เดี๋ยวฟ้าเดี๋ยว
นี่แงมมันนี่
มันอยู่ในรูวางก้อนหินนะทุกคนมันแบบโบเห็นโตเต็มที่นี่เห็นงามปูพี่น้อง เอาอย่างเดียวได้ป่ะเอาจับไว้จับไว้ทายดู จกลัดเอา อึ๊บเรียบร้อยพี่น้อง โอ้ตัวใหญ่ได้นี่ อึ๊บ อึ๊บโอ้เรียบร้อย
ก็
เรียบร้อย
ปล่อยซีนเลย
เรียบร้อย ว้า <laughs> หมานเกินพี่น้อง นั้นคนเราห่อกระใส่ไว้เหมือนเดิมแต่ว่ายายบอนพี่น้อง ปักเข้าไปตามวางหินนะเพราะว่าปูนี่มันจะอยู่ตามวางข้อก้อนหินพี่น้อง
มันต้องออกมากิน
แป๊บเดียว เดี๋ยวก็โดน ม่านแหงวันนี้ม่านแหง เดี๋ยวเราจะเอาปูนี้ไปเฮ็ดเมนูเด็ดๆกันรอท่าติดตามนะทุกคนรับรองว่าบ่ผิดหวังแน่นอน กับเมนูปูหิน มาเปิดท่งเหรอ ใส่ท่งพี่น้องใส่ท่งพี่น้องโอ้เป็นแต่ปูแซ่บนะทุกคน
คุณยอมมาจิ
นี่ แป๊บเดียว
เต็มพร้อมจะกลับ
เต็มมื้อนี้เต็ม 100% พี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe อะไรเพื่อเป็นกำลังใจให้เสียนลาวบ่าวพิมพ์หน่อยเด้อพี่น้องกับการทำคลิป ห้าปูในมื้อนี้เป็นปูหินนะปูหินแล้วก็เป็นปูที่ว่า เนื้อดีแล้วก็มีมันเยอะมีไขมันเยอะนะคนเป็นมันปูเยอะมากแซ่บช่วงนี้แหละคือช่วงที่ว่าปูแซ่บที่สุดนะ โอ้ได้อีกแล้วพี่น้อง
โอ้นี่ตัวน้อย
โอ้ได้อีกแล้วพี่น้องตัว ได้ตัวหนึ่งแล้ว
โอ้
นี่
นี่
มาเลยพี่น้องใส่ท่งใส่ท่ง
ตัวน้อยใช่ป่ะตัวนี้
นี่พอดีแหละนี่ก็พอดี เจ้าอาร์ตกับม่านแล้วทุกคนโอ้ตัวแห้งกินนะปู ไล่เหลือเกินผู้ไพ่บูฮูวิธีเอาเดี๋ยวมาท่ามเอาพิมพ์เดี๋ยวจะแจกสูตรพี่น้อง การล่าปูหิน แต่ว่าหลายคนก็อาจจะมีวิธีเอาข้องไพ่ข้องไพ่ของลาว แต่ว่าบ่าวพิมพ์ก็มีเทคนิคของบ่าวพิมพ์นะทุกคน นี่เบิ้ง องอาร์ตได้ตัวเล็กพี่น้อง แต่ว่าก็พอดีแหละ ได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้วได้อีกแล้วไปไปไปมาพี่พี่ระวังเตะเอาผ้า เอามาใส่ท้องนี่พี่ จะมอนได้อีกแล้วพี่น้องได้อีกแล้ว มันเกิน <laughs> ดูสินี่
ตัวจะจับบ่ได้เลยนี่นะ
โอ้นี่มือ
เออ
<laughs> นี่มือจะมอนม่านเกินมอนวันนี้เนาะ
เออ
เดี๋ยวข้อแกะท่องกันทุกคนใส่จับตีท่องไว้
เอามาไม่ใช่
รีบมือจะมอนเอาใส่เลย
โอ้นี่นะ
นี่ทุกคน
กำเลยห่าน
โอ้ยแป๊บเดียวพี่น้อง
ช่วงนั้นควรจับมาใช่ปะ
แป๊บเดียวพี่น้อง ปูของเรา
เบิ่งไม้นะบ่ใช่วะ
ใส่แล้ว
แป๊บเดียวแป๊บเดียว ได้แล้วได้แล้วได้อีกแล้วพี่น้องไปอีกแล้วไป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  เดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เอาเฝ้าเฝ้าเฝ้า ไอ้จับเอาไอ้จับเอาโอ้มาแล้วพี่น้อง มอนจับเลยมอน ครบเลยครบเลย
โอ้บ่ได้
ไหนบ่ โอ้ย
เดี๋ยวเอาไม่
ยามันเดี๋ยวมันนึงมันออกมา
เอาเปล่าอันนี้
โอ้บ่ได้พี่น้อง
มันข่าวนี่นะ
เอาบ่ทันเอาบ่ทัน
เยี่ยมไป
มันอยู่ในรูก้อนหินพี่น้อง
คุณบ่าวพิมพ์ว่าเพิ่นตอนน้อยเพิ่นเอาปูแบบนี้เนาะ
พี่น้อง
อันบ่าวเอาซั่นเนาะ
โอ้สวยยังแห้งพี่น้อง
บ่าวพิมพ์เพิ่นว่าตอนน้อยเพิ่นเอาปูแบบนี้เนาะสูตรเอาปูเพิ่นน่ะเพิ่นเฮ็ดอันนี้เนาะ
เอาไม้มาตึ๊บมาหนึ่งไหม เดี๋ยวเด้อ ตัวนี้มันอยู่ในรูพี่น้องห่อเหยื่อร้อนบ่ยอมออกมานะ จับมันอยู่หูกลางแม่กองนะ มา ออกมา มันจบเลย
ยันนี้
บ่ได้มันแคบ
อึบเรียบร้อยพี่น้อง เดี๋ยวล้างก่อนล้างก่อน เอ้ย อู้ใหญ่เกิน <laughs> ของแท้ของแท้ สุดยอด เยี่ยมไปหาอีก มาพี่น้องเดี๋ยวพอพิมพ์เจออีกตัวหนึ่งพี่น้องเห็นบ่ มันอยู่ในรูด้วยโอ้ยไปแล้วไปแล้วไปแล้วเอาไม้มาเอาไม้มา ไปแล้วพี่น้องเข้าไปแล้วโอ้ยตัวใหญ่เหลือเกินตัวนี้ เดี๋ยวเด้อเดี๋ยว นี่ มาแล้วทุกคนมาแล้ว
เขียนเลยเขียนเลย
ถ่ายดูถ่ายดูเห็นบ่เห็นบ่
นี่
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล
เยอะเยอะเยอะเอาเลยเอาเลย้
ว
เอาแม่
มาแล้วมาแล้วโอ้ยกัดมือพี่น้องอีกนิดมือ นั่น เรียบร้อย
มันตกง่ายเลยนะ
โอ้ โอ้ อึบอึบ อึบ
อ๋ออยู่ในหูนี้เองเลย
นี่ อันนี้ให้อีกวิธีหนึ่งพี่น้อง
เดี๋ยวอาจตกก็ได้หูเลย
เพราะว่าเหยื่อไก่ของเรามันเริ่มจะ กินอีหมดแล้ว มา
เป็นภาษาไทย
ของแท้ล้างก่อน ของแท้ของแท้นี่คือปูหิน เอ้ยนี่ปูหินนะทุกคนสุดยอด สุดยอดอ่ะท่งมา ไปท่งไหม
โอ้โห
ซึ่งว่าการห้าก็มีแต่แล้วแต่เทคนิคของแต่ละคนพี่น้องแต่ว่าบ่พิมพ์เอาไข่ดีๆแม่มันไข่เข้าบ่ได้นะ ไป มันอยู่ตามวางหินไล่แหงพี่น้อง
มันก็มาจากสูงยาได้เป็นสุกเลยนะ ที่
สวัสดี FC คนไหนที่เข้ามาใหม่ก็ซอฟคลิปกัน ถ้าปู่ของบ่าวพิมพ์ในวันนี้ก็ฝากกดติดตามเลยเด้อพี่น้อง มัวปูแบบนี้อยู่บ้านของ FC มีเยอะหรือบ่ครับพี่น้อง แต่ตามมาพิมพ์ดูกันน่าจะมีเหมือนกันนะมีเยอะเหมือนกันนะทาง เขตแบบ แถวภาคอีสาน โอ้โอ้นี่ทุกคนโอ้อีกแล้วอีกแล้วอีกแล้วกัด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  อ้าวนี่น้อยเกินเดี๋ยวเราจะปล่อยนะทุกคน ปูนี่น้อยเยอะแหงพี่น้องเดี๋ยว นี่นะ อันนี้เป็นตัวน้อยตัวลูกนะปูหินพี่น้อง แต่ว่าเขาจะปล่อยไว้นะ โอ้ จะมอนใดโอ้ตัวยังแหงพี่น้อง เบิ่งแบกของนี่มึงดู <laughs> ว้าวเนื้อไก่ของเรานี่ถือว่าแบบสุดยอดนะเนื้อนี่นะทุกคนอยากให้ FC ทุกคนเรียกว่า คนลาวกับกันที่ว่าแบบอยากหาปูแบบนี้นะใส่วิธีของเราพิมพ์เลย เดี๋ยวมันน่าจะมาบอกสูตรพี่น้องว่าเห็ดแนวได้นะ ว่าปูมันจะกินปูมันจะตอมไว้ ซึ่งว่าจุดที่ว่าเรามาเอาปูในมื้อนี้ก็ บ่ได้ไปบนอื่นเลยพี่น้องอยู่เฉพาะบริเวณนี้เลยนะ เราห้ามาประมาณเกือบชั่วโมงนึงแหละได้ปูประมาณ2 กิโลนะบ่พิมพ์เสื้อว่าน่าจะฮอต2 กิโลพี่น้องเพราะว่าได้ไล่แหงมีแต่ตัวใหญ่ๆนะเป็นปูหินที่ว่ามันมีน้ำหนักอยู่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งกันนะ เหยื่อล้อของเราตอนนั้นตึมเพราะว่าบ่พิมพ์สังเกตเห็นว่าเหยื่อล้อตอนนั้นกันปูน่าจะกินละพี่น้อง เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเบิ้ง ฮะ เอาอีกแล้วองอาร์ตเอาก่อน ไปเบิ้งขององอาร์ตก่อนพี่น้อง เป็นยากปะ มาจับมา จับดีๆจับดีทำมากัดมือเราโยนก็ตัวฟักโอ้ใส่พอดีนะหักพี่น้อง เบิ้งเอาใบไม้ออกไง ว้าว นี่นะเนี่ยของเขากับเสียบไว้นี่พี่น้องมันจะเข้ามากินอยู่นี่เลย มาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวจะพูดงานให้พ่อแม่พี่น้องของเขาได้เบิ่งพี่น้องอู้ลายแหง วะ ประมาณ2 โลได้แหละพี่น้อง สุดยอด
เอาตัวนั้น 3 โล
อ้าวได้ไปอีกแล้ว <laughs> สุดยอดพี่น้อง โอ้ยมันจะไตออกนะครับ โอ้ยมันมา ตก นี่นะทุกคน
ไม่มันนิบมือเลยนะ
มีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง น้ำมัดไว้มัดไว้ จบกันเพียงเท่านี้พี่น้องเดี๋ยววันนี้ก็พวกเขาก็ข้อขอบใจทุกคนหลายๆเด้อที่ว่ามาให้กำลังใจในการเฮ็ดคลิปและการในการหาปูหินของเขาในมื้อนี้บอกเลยว่าได้ไล่แหงพี่น้องเดี๋ยวเราจะเอาปูนี้ไปเฮ็ดเมนูเนี่ยกันรอท่าติดตาม EP ต่อไปนะ จังว่ามื้อนี้กับพวกเขาทั้ง4คนก็ต้องขอขอบคุณทุกคนหลายๆเด้อพี่น้องบ๊ายบาย